โทนี่แก้วสร้างเรือนหอเองแค่หนึ่งล้านบาท แม้จะแต่งงานกันมาสักพักแล้วสำหรับคู่รักสุดแนวอย่างโทนี่รากแก่นและแก้วจริญญา ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็อยู่ในระหว่างการสร้างเรือนหอหลังเล็กหลังน้อยอยู่ร่วมกัน โดยลงมือลงแรงด้วยกันมาตั้งแต่การออกแบบ ขุดดินจำนวนมาก และการสร้างทุกอย่าง โดยเน้นในราคาที่ประหยัด ทำลายสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด ด้วยงบประมาณเพียง หนึ่งล้านบาท ซึ่งล่าสุดทั้งคู่นั้นก็ได้มาอัปเดตเรือนหอที่น่าอยู่ให้ได้เห็นกันบ้างแล้วเรื่อยๆใน ไอ จี พร้อมกับเล่าด้วยว่าแรกเริ่มเรือนหอของเรามีแค่หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงอเนกประสงค์เน้นการให้พื้นที่ส่วนมากเป็นการขุดสระกักเก็บน้ำฝน และพื้นที่ปลูกป่าหลากหลายเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติ และทดลองปลูกพืชเพื่อใช้ทำอาหาร ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยการดำรงชีวิต เป็นการวางแผนระยะยาวร่วมกันอย่างน้อย สี่ถึงห้า ปีถึงจะเห็นผลผลิตอย่างจริงจัง ระหว่างนี้ก็อยู่ในการปลูกผักรายเดือนให้สำเร็จ และเพียงพอต่อการกิน อย่างไรก็ตามถือได้ว่าเป็นเรือนหอที่น่าอยู่และดูอบอุ่นกันเป็นอย่างมาก เร็วๆนี้รอติดตามฉบับสมบูรณ์กันได้เลยจ้า